เราอยู่กันที่ ชายหาด Kii Kii Coffee นะครับ
นี่คือร้านนะครับจัดแบบง่ายๆ สไตล์วัยรุ่นคือแบบก็เรียกว่าอินดี้อินดี้
นั่งกันอยู่ร้องเพลงสบายใจกันอยู่เลย โอ้โหตอนนี้น้องฟาเรียกับพี่ฟินก็ได้น้ำกันมาแล้วนะครับรสชาติเป็นไงบ้างน้องฟาเรีย
อร่อย สวัสดีค่ะวันนี้เราช่อง Family
เอาแล้วฟีนฟ้าหายไปไหน
เราไปแล้ว
เราอยู่กันที่ ชายหาด อ่านาราทัศน์นะครับ ตรงนี้เป็นแหลม ตรงนี้เป็นปลายแหลมใช่ไหมตรงนี้เขาเรียก ปลายแหลมที่มี ศาลาตรงนี้ถ้าเกิดคนในนราธิวาสจะรู้ดีครับ ตรงนี้ศาลาตรงนี้จะเป็นปลายแหลมสุด แล้ววันนี้เรามานั่งร้านไหนพี่ฟินมาอ่านดูดีกว่าชื่อร้านพี่ฟิน ร้านกีกี้นะ Kii Kii Coffee นะครับ นี่เจ้าของร้านก็หน้าตาดีครับวันนี้ เปิดเปิดนานยังเปิดนานยัง
เพิ่งสามสัปดาห์ครับ
สามสัปดาห์ แต่บรรยากาศดีมากเลยนะ
Okay.
ครับ ตอนเย็นอ่ะ ดีเลยครับ
ตอนเย็นเหรอ
พระอาทิตย์ตกดิน
เริ่มเริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงนี่
อ่าสี่โมงครึ่งครับ
สี่โมงครึ่งอ๋อหลังอัสรีเนาะก็เริ่มเปิด
ครับสิบหกนาฬิกา ครับ
แสดงว่าเย็นๆต้องมาดูตอนพระอาทิตย์ตกดิน
ครับ
จะสวยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราสั่งของกินดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ เอาไปกันแล้ว นี่คือร้านนะครับจัดแบบง่ายๆ สไตล์วัยรุ่นคือแบบ เขาเรียกว่าอินดี้อินดี้หน่อยหนึ่งครับ บรรยากาศจะดูดีมากเลยเย็นๆกลางกลางคืน มานั่งกินกันสบายเลยครับ เดี๋ยวพี่ฟีนกับน้องฟาเรียเนี่ย ก็เดินไปแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะตามไปนะครับ ดูว่าน้องฟาเรียกับพี่ฟีนนั่งตรงไหนนะครับ เราจะมีแสงสว่างให้สองคนนั้นหรือเปล่า เราไปดูกันดีกว่าครับโอ้ตอนนี้นะครับนี่เราคือคือบรรยากาศนะครับผมมาให้ดูนะครับเนี่ย แล้วโน่นร้านเมื่อกี้ที่เราอยู่เมื่อกี้ตรงโน้นนะครับร้าน และนี่บรรยากาศเป็นชายทะเลครับ เป็นหาดลงมาในทะเลครับเนี่ยฮะ จะมีก้อนหินอยู่ และเพลงก็ฟังสบายๆนี่ฮะเก้าอี้ อ๋อนี่พี่ฟีกับน้องฟาเรียอยู่นี่เองครับทุกคน โอ้โห นั่งกันอยู่ร้องเพลงสบายใจกันอยู่เลย
เดี๋ยวเราจะรอของ
เราของกินใช่ไหมเมื่อกี้เราสั่งไปแล้วใช่ไหมครับพี่ฟีนน้องฟาเรีย
ใช่
เราสั่งอะไรไปกินครับเมื่อกี้
เฟรนช์ฟรายกับไมโลค่ะ
เฟรนช์ฟรายกับไมโล
เดี๋ยวเราไปดูอันนั้นกันไหมก็ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ
โอ้โห คือโต๊ะนี้ถ้าเกิดเรานั่งเผลอๆเนี่ยเราสามารถตกลงไปในน้ำได้เลยใช่ไหมครับน้องฟาเรียพี่ฟีน
ไม่ใช่ค่ะถ้าน้ำมาเรงเราเปียกเลยค่ะ
อ๋อโต๊ะนี้ก็โอเคเลยนะโต๊ะนี้
แต่ว่าโต๊ะเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่จะมาแบบนั่งกินน้ำเฉยๆแล้วก็ดูบรรยากาศทุกคน
บรรยากาศก็ดูไม่เห็นนะครับพี่ฟินแต่เราให้ดูแบบมืดๆกันไปเลยนะครับ ทุกคนครับ
นี่เราจะไปพาดูตรงนั้นนะคะมาเร็ว
อันนี้ฮะ แต่ว่าพี่ฟินแล้วตรงนั้นทำไมที่เขาไปนั่งกันปาหินตรงนั้นคืออะไรครับพาไปดูหน่อย
ทุกคน เขาไปนั่ง เราจะพาไปลองใต้ไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเล
นั่งเรือลงเลดำดอกปากการังเราจะพาไปตามาทุกวัน
หนังเรือเรื่องเล่จะดูปากการังเราจะพาพี่ตา
หรือไม่ก็ตกปลาค่ะ
<laughs> อ่ะไปเรา เราไปดูตรงนั้นดูเขาเขาตกปลาหรือทำอะไรกันไป
เราไปดูนี่
จะไปตรงไหนก่อน
นี่เอาเร็ว
เอาดูพี่ฟินจะพาไปตรงไหนโอ้โห ทุกคนเรามาดูกันดีกว่ามาเร็วว่าอาแบที่เขาอยู่หัวมุมตรงโน้นก็ทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ จะไปทำอาแบกันดูดีกว่าเนาะสลามอะลัยกุม อาแบทำอะไรเอ่ย อ๋อตกปลาครับ ได้ได้ไม่ได้ไหม
ยังไม่ได้เลย
อ๋อ อันนี้เพิ่งมาหรือว่ามานานแล้ว
เพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมา ตรงนี้มันอยู่หัวแหลมพอดีเลยเนาะ ตรงนี้น้ำน้ำลึกไหมตรงนี้น้ำลึกไหม ลึกใช่ไหม เพราะว่าดูเหมือนรอยแบ็คโฮมาตักใช่ไหม อ๋อโอเคเดี๋ยวอาแบให้อาแบเขาตกปลาดีกว่าเนาะเราไม่รบกวนอาแบเขาดีกว่านะโอเคขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคนที่เขานั่งอยู่โต๊ะข้างๆเนี่ยเขามากินกันบ่อยหรือเปล่าเดี๋ยวให้เราพี่ฟิงกับน้องไฟเดสัมภาษณ์ดีกว่าเนาะไปเลย
กินบ่อยไหมคะ
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามานั่งอยู่บ่อย
อ๋อ
อืมแต่ว่านั่งทะเลเพราะว่าเพิ่งเห็นร้าน
อ๋อ อ๋อก็คือมานั่งเล่นอยู่ตอนกลางคืนก็มานั่งเล่นอยู่บ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพิ่งเห็นร้านเหมือนกันพอเห็นแล้วก็เลยเข้ามาเลย
ใช่
แล้วรสชาติน้ำเป็นไงบ้างครับรสชาติน้ำอร่อยอ่ะน้องฟาเดสัมภาษณ์มั่งอ่ะสัมภาษณ์ก้ามั่งอ่ะ
อร่อยค่ะ
แล้วก็มากี่คนถามดูนะ
สามคน
มากันสามคนค่ะ
นึกว่าแอบนัดใครไว้บ้างหรือเปล่า
แต่ไม่มีแฟน
อ๋อก็ยังไม่มีแฟนนะครับแล้วเออเรายังไม่รู้จักชื่อเลยก้าใดเอ่ยนี่ก้าใดคนนี้
อาฟิต กะได้อีกคนหนึ่งกล้าได้เอ่ยกามีมี่นะครับโอ้โห
ก็เราก็ขอบคุณกะเนาะเราก็ค่ะดีมากาเซ่ครับเดี๋ยวเราก็สัมภาษณ์นิดหน่อยเนาะ โอเคแล้วไปแล้วเราไปรอของเราดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเราไปหา เราไปนั่งกินกันดีกว่า
โอเคน้องฟาเดีย <laughs> โอเคค่ะเรามารอของกินกันดีกว่าเนาะโอเค โอ้ตอนนี้น้องฟาเรียกับพี่ฟินก็ได้น้ำกันมาแล้วนะครับรสชาติเป็นไงบ้างน้องฟาเรีย
อร่อย
อร่อยเหรอคะต้องคนเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย โอ้ของพี่ฟินนะเป็นไงเป็นไงบ้างรสชาติพี่ฟิน
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอเดี๋ยวป๊าป๊าต้องลองชิมดูบ้างนะเดี๋ยวน้องฟาเรียบอกว่าอร่อยเดี๋ยวป๊าป๊าชิมดูนะ
แล้วพี่หมอปลาชิมด้วยสิ
บิสมิลลาห์ อืม น้ำไม่โลเนาะ
ค่ะ
อร่อยจริงๆโอ้ตอนนี้เฟรนช์ฟรายมาแล้วนะครับพี่ฟินกับน้องฟาเรียก็กำลังกินเฟรนช์ฟรายกันอยู่สามคนแม่ลูกนะครับ
อร่อยมาก ไม่ค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
สี่คนแม่ลูก
น้อง
ป๊าป๊าไม่ได้ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อันนี้มันมันคลุกเหรอ มันก็เขาจะอ๋อ
อ่า
น้องจะอ๋อ
อ๋อก็คือเรามาดูกันดีกว่านะครับเฟรนช์ฟรายนะครับ นี่ครับ มาแล้วป๊าป๊าของป๊าป๊าลูกอ๋อไม่ใช่ของพี่ฟิน เดี๋ยวป๊าป๊าลองชิมดูนะครับทุกคนครับโอ้เฟรนช์ฟรายทอดดีเหมือนกันนะ
ไม่ได้ไหมเหรอ
อืม
ไม่มันเลยอร่อยมาก
ทอดกรอบอืม สะเด็ดน้ำมันดีมากเลยเนาะอืมกรอบน้องฟาเรียชิมเลยน้องอ
กรอบ
น้อง
ื
น้องนี่น้ำใครอะคะ
ม
ฮะ
รสชาติอร่อยเลยทุกคนเดี๋ยวต้องขอตัวไปกินกันก่อนเนาะ
อร่อยมาก
อันนี้ อร่อยอร่อยใครจะมาก็มาได้นะอยู่ชายทะเลตรงนี้นะบรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน
บรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อย
เนาะพี่ฟินเนาะเปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งเนาะน่าจะปิดสักประมาณเที่ยงคืนเนาะประมาณนั้นเลยเนาะ ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับเดี๋ยวเราไปเคลียร์ตังค์กันก่อนว่ากี่บาทเนาะ
Okay.
โอ้โหนี่ทำเองนะครับเชฟทำเองทุกอย่างเลย ถามหน่อยถามหน่อยร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนี้
เปิดสี่โมงครึ่งครับ
ถึง
ตอนเย็นถึง ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มอ๋อ
แล้วก็ห้าทุ่มก็เรื่อยๆเก็บของแล้วก็ลูกค้าก็นั่งอยู่ก็ชิวๆไป
นึก อ่า อ๋อชิวๆแบบนี้จนจนแล้วแต่ลูกค้าจะกลับ บรรยากาศดีมากเลยครับถ้าใครจะมาพี่ฟินพี่ฟินดูดูเมนูดูพี่ฟินกินอร่อยไหมเมื่อกี้พี่ฟิน
อร่อย
อร่อยมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเนาะก็อยู่โซนตรงนี้เลยเนาะที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปเลยเนาะ เปิดเปิดวันไหนถึงวันไหน
เปิดทุกวันครับถ้าฝนไม่ตก
ทุกวัน เปิดทุกวันวงเล็บถ้าฝนไม่ตกนะครับ <laughs> นี่นะครับ แวะกันมาได้นะครับวันนี้ก็ดึกแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ฟินกับน้องฟาเรียก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้เนาะ
ใช่
แล้วก็อย่าลืมฝากกด
ไลค์กดแชร์และ กด subscribe ให้ช่อง Feenfar Family ด้วยนะคะไม่ใช่
โอเคครับแล้ว อะไรจ๊ะ
ลากันไปก่อนช่อง อืม
ช่องอะไร อ๋อ
ช่องเมโลเดียไปนะคะ
<laughs> ค่ะ <laughs>